อ่ะไปดูข่าวดีดีกว่าครับผมนี่อันนี้เรื่องชัดเจนนะฮะชัดเจน
ข่าวร้ายๆมานานแล้วครับเรามาฟังข่าวดีกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับโดยท่านหัวหน้างานบริการห้องสมุดกลางนะครับ คุณ นุจรินทร์ภูทา
อ๋อก็ได้เอง
รู้จักนะฮะ
อยู่ที่หอสมุดกลางนี่แหละครับ
สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยครับได้แจ้งว่ามีนักศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเก็บสร้อยทองสร้อยคอทองคำได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายการของทางม.อุบลเอามีภาพด้วยนะฮะ ก็แจ้งว่ามีนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยจัดเก็บสร้อยทองคอทองคำได้ก็มาประกาศหาเจ้าหน้าที่รับคืนผู้เก็บได้คือนายนิกรกุลสุวรรณนะฮะคนที่เห็นใส่เสื้อสีชมพูสีแดงนี่นะครับ
โอ้ ฮะ
นิกรกุลสุวรรณเป็นนักศึกษาปีสี่วิศวะครับ
โอ้เยี่ยม
นะฮะ ทองนี่ก็หนักสองสลึงมูลค่าก็ หมื่นสองพัน แล้วครับ
ครับผม
เจ้าของสร้อยคอนะครับที่เห็นมารับนี่ก็คือนางสาวอนุสราชัยวงศ์
ฮะ ครับ
เป็นนักศึกษาบริหารปีสาม สาขาการเงินและการธนาคารครับ
ครับ
นายนิกรบอกว่าเมื่อต้นเดือนมีนาเนี่ยได้เข้ามาอ่านหนังสือในห้องสมุดกับเพื่อนครับระหว่างที่อ่านหนังสือครับมองไปที่พื้นครับ เห็นสร้อยเนี่ยครับหล่นอยู่ข้างๆโซฟา พอหยิบขึ้นมาดูก็เห็นว่าเป็นสร้อยคอทองคำครับ ก็เลยถามหมู่ครับ
อืม
ของเจ้าบ่
ถามเพื่อน อ่า
บ่แมนของเจ้าบ่
อืม
บ่แมน
บอกคงไปสองบาทนะครับ <laughs> ครับผม
แต่ก็ไม่เจอครับ
เอา
จึงตัดสินใจเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดแทนที่จะเก็บใส่กระเป๋าครับ
ครับ
เพื่อประกาศหาเจ้าของจนเวลาสองสัปดาห์ผ่านมาครับ
ฮะ
ทราบว่ามีน้องนักศึกษาติดต่อมาขอรับก็เลยรู้สึกดีใจ
ฮะ
ที่ของของเขาได้กลับไปสู่เขาครับ
ครับ
คิดว่าผู้เป็นเจ้าของนี่คงจะมีความทุกข์ใจไม่น้อยเลยทีเดียวนี่ครับ
อืม
ในส่วนของนางสาวอนุสราชัยวงศ์นะครับผู้ทำสร้อยคอทองคำหล่นหายก็บอกว่าหลังจากที่สร้อยหายก็พยายามหาตามจุดต่างๆแต่ก็ไม่พบ
ครับ
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือทำใจ
อื
ยอมรับ
ม
ทำใจแล้ว
ความจริงค่ะพี่พานุขา
ฮะ ครับ
ดิฉันคิดว่าคนเก็บได้นี่คงจะเอาไปขายแล้วค่ะ
ครับ
หรือว่าอาจจะเก็บเอาไว้ใช้เองแล้ว จนมีเพื่อนมาแจ้งว่ามีคนเก็บสร้อยได้ติดต่อมาขอรับ
ที่เก็บสร้อยคอทองคำได้นะครับก็คือ
ดิฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
นายนิกร
ขอบคุณพี่มากนะคะพี่นิกร
กุลสุวรรณนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่คณะ
ที่มาส่งมอบของมีค่าคืนเป็นของขวัญที่คุณแม่ซื้อให้ดิฉัน
วิศวกรรมศาสตร์นะครับชั้นปีที่สี่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ
ก่อนที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
ส่วนผู้ที่
ดิฉันจะขอยึดมั่นในแบบอย่างที่ดีงามของรุ่นพี่คนนี้
ทำสร้อยคอทองคำหล่นหายนะครับก็คือนางสาวอนุสรา
และเชื่อว่าสังคม ยังมีคนดีๆอย่างนี้อยู่มากเลยค่ะ
ชัยวงศ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เรียนอยู่
อืม
นี่คือความภูมิใจนะครับ
ที่ คณะบริหารศาสตร์ชั้นปีที่สามนะครับ สาขาการเงินและการธนาคารอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับ
นะฮะของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ครับ
นะครับแล้วก็
สวัสดีครับน้องทั้งสองครับสวัสดีครับ
คุณนิกรเองก็
คุณพ่อคุณแม่นี่ครับนี่คุณเพลิน
คุณนิกรเจอเจอเจ้าของสร้อยแล้วนะอย่าว่าแต่สองสลึงเลยสิบบาทก็ก็พอจะซื้อให้เหมือนกันครับผม
น้องนิกร
เออ <laughs> โอ้
ตอนเขาเก็บเขาไม่รู้หรอก
ไปได้อีกไปได้อีก
ครับ
ผมนึกว่าจะออกจากปากคุณพานุนะประโยคเมื่อกี้นี้กลับมาอยู่ในปากคุณนพพรได้ไงเนี่ย
อย่าว่า อย่าว่าแต่สองสลึงเลยสิบบาทก็พอจะซื้อให้นะครับ
เพราะอะไรฮะ
พร้อมค่าสินสอดอีกห้าแสนนะครับ
<laughs> โอ้
ก็อาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณงามความดีนะครับเก็บสร้อยได้หมื่นสองนี่
ครับ
ทำงานกว่าจะได้หนักเหมือนกันนะ
ฮะ
นะฮะ นั้นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ ขอชื่นชมกับ ครอบครัวของคุณนิกรกุลสุวรรณฮะขอเชิดชูครอบครัวกุลสุวรรณนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับผม
ใครรู้จักเนี่ยต้องโทรไปแสดงความยินดีเลยบอกพ่อแม่สอนดีเหลือเกิน
ฮะ